เอาละทุกคนวันนี้ก็ อยู่ในเกม The Designer Curse คำสาปของอานักออกแบบเกมนี้นี่แหละ ก็เพื่อเป็นการไม่รอช้า อีกอย่างใส่หูฟังเพื่อประสบการณ์ที่ดี ในการโดนผีหลอกไป เอาแล้ว มาที่ไหนเนี่ย เราตื่นมาที่ ห้องสักห้องหนึ่ง ห้องอะไรห้องขังอะ อืมมีอะไรเปิดได้ไหม ไม่มีอะไร หุยเกมนี้ถือว่าเปิดยาก เปิดยากว่ะ เปิดโอ้ยโอ้ยโคตรเท่ เอาจากชั้นล่างเราต้องค้นให้หมดนะครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเหมือนเดิม อันนี้ก็ไม่มี อ่านี่น่าจะแอบได้นั่นไงกูว่าแล้วแอบได้มึงมีผี ลอยได้ด้วยดูดิสุดยอด อ่ะ นายเนี่ยกล่องนั่นน่ะเก้าอี้ดีกว่า กล่องดีกว่าดูใหญ่ดี นายมาเป็นเพื่อนฉันหน่อย แล้วเราโดนใครลากมาในนี้วะฮะ ใครบางอันลากกู กด Q กด E เพื่อชะเง้อมองได้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นั่นมันอะไรกันนะท่านผู้ชม ดูทางซ้ายนั่นสินั่นมันอะไรกันนะ เฉย มึงจะมองกูทำไมไปดีกว่าไม่เอาแล้ว เปิดได้ไหม เดี๋ยว เมื่อกี้เสียงเดินใครอะ มีอะไรไหมกุญแจอะไรหรือเปล่า อย่ามีผีก็พอ อย่านะ อย่า โอ้ อะไรวะเนี่ย อ่ามีอ๋อใช้ได้นี่ว่ะแสดงมันเกมนี้มันมีเลือดไม่ใช่แบบโดนทีเดียวตายเลย อืม มันจะเก็บให้เลยไหมอ่ะ กดแท็บมันจะมีโน้ตขึ้นไหมอ่ะโน้ต สามอะไรนะ แป๊บหนึ่งอ๋อจดได้เฮ้ยเชดเชดเชด สามหนึ่งสี่สองหนึ่งหกแปดเก้าสาม โอเคเราได้รหัสมาแล้วครับตอนนี้แต่เอาไว้ทำอะไรนี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ฮัลโหลฮัลโหล ยังไม่มีหรอกนะนายน่ะนายยังไม่มาหรอกฉันรู้ โอ้ย เดี๋ยวแปลให้ก็ได้ โอ้ กู ตายตายตาย ไป ปิดก่อน ปิดไว้นิดนิดนึง เออมันมืดอ่ะไม่ไปแล้วเฮียมืด สาม หนึ่งอะไรนะ สี่สองหนึ่ง หกแปดเก้าสาม หกแปดเก้าสาม อ่ะลืม โอ้ทางนี้มีที่แอบด้วยวะ เชด ก้มแอบเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ ว้าว มีอะไรหรือเปล่า อ่าต้องใช้ที่ไหน ต้องขึ้นบันไดจริงๆดิโอ้โห แม่ม มืดจัด เฮ้ย อะไรวะ เชี่ยอะไรเนี่ยตอนนี้ภารกิจเราคือให้หาทางออกนะครับ แต่กูจะเจอตัวเชี่ยอะไรกูไม่รู้คือกูไม่รู้ ไอ้เชี่ยมันอยู่ทางนั้นแน่เลยอะ มึง มีไฟชงไฟฉายไหม ฮัลโหล แอบใต้เตียงได้ไหมอะไอ้เชี่ยแอบไม่ได้อีก กูว่าโดนแน่เลย อันนี้อะไรอ่ะ ที่พันแผลอ๋อยา หมายความว่าไงวะ เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย อะไรวะ เชี่ยอะไรอะ อะไร มาแล้วไม่มึงมึงมาแล้วแน่ อย่างนี้มึงมาแล้วแน่เลย เงา นรก แกไม่รู้หรอก โอ้ อ้าตาย อะไรวะ ปิดก่อน ดูดิกูจะรอดไหม เดี๋ยวมึงขึ้นมาได้ด้วยเหรอเดี๋ยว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 โอ้ อะไรวะโคตรยากเลยทุกคนยังไม่ยอมเลย ถ้ามันมาทางนี้แสดงว่ามันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ นั่นไงมันรู้เว้ยมันโอ้ยมันรู้ว่าทุกคนทำไงอ่ะ โอ้ มีสวิตช์ มันมีสวิตช์ เฮ้ยเฮ้ มาดิ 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 อ้า โอ้ย อะไรวะ คือมึงมานี่ มานี่ กวนตีแหละ มาดิ มาดิ เฮ้ยเยี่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 ย เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ no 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 โอ้ยมันไม่สมควรมาดิดิ อะไรวะ มานี่ เดี๋ยว โอ้ย ยักษ์ก็ยักษ์อีแม่ม Come on เซตโกสิครับมันไม่อยู่เซตโกสิครับ คือกูต้องมีไปฟันมัน คือกูต้องทำอะไรอะ นี่นี่ เจอแล้วครับ ตอนนี้คือมันมีอะไรเกิดขึ้น อย่านะ แทงมึงยิงในสัตว์ โอ้ย กูเข้ามาในไหนอีกเซฟแล้วครับ คือยาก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  อ่าก็เอาไว้ อี พี หน้าแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนแล้วกัน
ว่าไงเพื่อน นายคิดว่าเกมนี้มันน่ากลัวไหม
น่ากลัวสุดไปเลยแหละ อ่าบ๊ายบายครับ เก่งยังไงคอมเมนต์มาได้นะ จะเล่นให้จบไปได้เลยบ๊ายบายครับ